คนก็มาเนี่ยบอกว่าลิซ่าแบบ
เอออะไร
ไอคลับเฮ้าส์toxic เนี่ยบอกว่าลิซ่าแบบไม่รักประเทศไทยเนรคุณแผ่นดินไม่อยากอยู่อีสานเพราะอีสานมันไม่ดี
อ่ะทำไม เขาไปทำงานไหมล่ะ
เผ็ดมัน UNCUT
มาเรื่องนี้ดีกว่าค่ะยังไม่จบที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้ไงบอกว่าเดี๋ยวเรามาต่อกันใน UNCUT นะเรื่องของพี่ลิซ่า
เรื่องที่ในคลับเฮ้าส์ไงคลับเฮ้าส์toxic
ใช
นะครับผมก็คือ
่ ซึ่งที่เขาพูดกันไงว่าอ่ะเนี่ยลิซ่าเนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์
อ่า
แล้วถ้าอีสานดีจริงอ่ะลิซ่าก็คงกลับมาอยู่แล้ว
อ่า
ลิซ่าเนี่ยเนรคุณแผ่นดินไปอยู่นู่นก็สบายกว่าอยู่อีสานพูดง่ายๆคือจะ blame ว่าก็ถ้าอีสานเขาดีอ่ะอย่างที่พวกเธอคุยอ่ะ
ลิซ่าเขาจะหนีไปทำไม
คุณลิซ่าเขาจะไปอยู่เกาหลีทำไมวะ
เป็นอะไร
ใช่เป็นอะไร
ห้ากินหัวมั้งติ
<laughs> งานนี้เนี่ยอะไรนะพูดอะไรนะ
ห้ากินหัวมั้งติ
งานนี้หลายคนเขาก็รับไม่ได้เขาบอกว่าโอ๊ยรับไม่ได้กับอีแก๊งเหยียดคนอีสาน
เออ
วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าดุเดือดมาก
ครับ
คนอีสานอย่างลิซ่าตอนนี้ปังแค่ไหน
ปังมากโอ้โหคือใครๆก็รู้จักไปทั้งโลกแล้วมันไม่ใช่แค่ในไทยหรือในเกาหลีแล้วตอนนี้
follower เขาเท่าไหร่
follower ตอนนี้66ล้านแล้วจ้ะ
นี่ไง
66 ล้านคนและเขาเอามาบอกเลยนะแฟนคลับเขาเอามาบอกรายได้ต่อการโพสต์1ครั้งใน
66 ล้าน
IG ลิซ่าคือ 46.5 ล้านบาท
รายได้จาก YouTube
ต่อปีนะครับ 35 ล้านบาทออกอีเวนต์เนี่ยไปยืนร้องเพลง2ชั่วโมงเนี่ยได้5ล้านบาทพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งหนึ่งเนี่ย20ล้านบาทคุณ
35 ล้าน
รายได้ปีที่แล้วเขาบอกว่าสรุปได้152ล้านบาทและปีนี้
รายได้ปีนี้
ยังไม่จบปีเลยนะครับได้ไป306ล้านบาทแล้ว
พอเขาออกซิงเกิลไอ้นี่ไงซิงเกิลเป็นโซโล่เดี่ยวด้วยไงและได้ไปร่วมงานกับฝั่งอินเตอร์ด้วยอ่ะกับคุณดีเจสเน็กอีกอ่ะ
จริง จริงครับผม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยล่าสุดที่คาดผมที่พี่ลิซ่าลงรูปล่าสุดอ่ะซิลีนอ่ะ ขาดตลาดแล้วนะ
ขาดตลาดแล้ว
รู้ยัง
ไม่ว่าจะใส่อะไรถืออะไรเท่าไหร่ฮะ
รู้ป่ะอันนั้นเท่าไหร่ ฉันอยากได้มาก <coughs>
<laughs>
เธอฉันอยากได้มากฉันไปดูราคามาแล้ว 31,000
โอ้
เนี่ยละคาดผมกระเนี่ยกระซิลีนเนี่ย
อ๋อแค่นั้นเอง
เธอฉันมีร้านด้วยเธอลองดูไหม
เดี๋ยวพาไป สำเพ็งพาไปสำเพ็ง
โอ๊ย
<laughs>
รองเท้าเนี่ย ซื้อแล้วก็มานั่งพูดแต่ราคา พอจะโอนให้ก็ไม่เอา ไปไหน
ไป pre-order ก่อน
pre-order อะไรเนี่ยฉันจะดูเนี่ย
เซลีนไงเซลีน
โอ้ซิลีนเธอ
เนี่ยแล้วคนก็มาเนี่ยบอกว่าลิซ่าแบบ
อะไร
ไอคลับเฮ้าส์toxic เนี่ยบอกว่าลิซ่าแบบไม่รักประเทศไทยเนรคุณแผ่นดินไม่อยากอยู่อีสานเพราะอีสานมันไม่ดี
อ่ะทำไม เขาไปทำงานไหมล่ะ
คือผมงงตรรกะคนนี้มากเลยนะที่เขาพูดเนี่ย
นี่
อะไรครับ
ไง ฉันมีร้านแล้วเธอเอายังไง
<laughs>
เนี่ย
เอาจริงเขาคุณผู้ชม
ฉันเล็งแล้วฉันบอกว่าฉันเล็งแล้วนี่ไงที่คาดผมที่คุณลิซ่าใส่นี่ไงซิลีน
ผมก็ไม่กล้าสัญญาเลยทีนี้เพราะว่า
เดี๋ยวฉันไปถามราคาให้ไหม
ได้
ว่าเท่าไหร่
คุณถามมาแล้ว
โอ้ย ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหยอดวิวเขาถล่มทลายเลยแล้วไปดูถูกเขาแฟนคลับเขาคงจะ happy นะ
คุณ
เอาอย่างนี้เรารวบรวมให้ดีกว่าสำหรับชาวอีสานที่มีชื่อเสียง ไม่พูดถึงไม่ได้หนึ่งคนที่อยู่ด้านข้างฉันเลยคุณปออนนบเป็นคนอะไรคะ
คนใช่ภูมิ
นี่หนุ่มอีสาน
แต่ว่า แต่อย่า
มากความสามารถ
เขินอ่ะมันไม่ได้ถึงขั้นแบบคนอื่นแล้วกันเนาะแต่ยังมีดารารุ่นใหญ่
เธอในสายตาฉันน่ะเธอคือที่สุด
โอ้ยอยากจะข้ามตรงนี้ไป
เธอคือ the best นอกจากนั้นยังมีใครอีกพี่เวีย
มีพี่เวียนี่ไงโอ้ณเดชน์
น้องมีนมินพิชยาพี่นุ่นรมิดาโอ๊ย
มินพิยานุ่นรมิดา พี่โตโน่โอ้เยอะแยะมากมาย
พี่โตโน่ขอนแก่นหลายคน
เออ
อุ้ยหนุ่มบุรีรัมย์หล่อๆเป็นนักกีฬาเยอะแยะ
เออ
ว่าอะไรแล้วเป็นอะไรกันน่ะ
ไม่ใช่เป็นอะไรกันหรอกไอ้เฉพาะคนคนนั้นอะที่พูดอะมันเป็นอะไร
นั่นแหละ แพทย์ว่าคงจะแบบหัวร้อนละแบบอยากจะด่าแล้วก็ไม่รู้จะงัดอะไรขึ้นมาด่าคราวนี้มันเลยลามปามใหญ่โต
เขาบอกว่า มีคนนึงเป็นคนอีสานด้วยนะแต่ดูถูกคนอีสานกันเอง
อ้าว
คนอุดรธานีเขาบอก
โห
แต่แบบ
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เอาเป็นว่าหลังจากนี้ไม่ต้องไปให้ค่ามันแต่ว่าอยากให้ดำเนินคดีนะผมอยากให้
เนี่ยดูสิ จะได้รู้จะได้โพสจะได้ทำอะไรจะได้รู้
เออ
คืออย่างนี้ เขาชอบคิดว่าในคลับเฮ้าส์เนี่ยมันหาไม่ได้แต่แพทว่าได้นะ
หาได้เดี๋ยวนี้
แพทว่าได้นะปอทเก่งนะ
ตาม IG อะไร
ถ้าเขาจะทำนะ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ว่ามีอะจำเคสที่เราเล่าให้ฟังได้ไหม หนุ่มวิศวกรอะ ที่เข้าไปเม้นน่ะ
อืม
ที่เข้าไปเม้นคนนู้นคนนี้ขอซื้อขนเพชรขอซื้อกางเกงในเสื้อใน
สรุป
จะเลี้ยงดูจับได้แล้ว
จริงเหรอ
จับได้แล้วที่เขาไปบอกว่าจับไม่ได้หรอกทำมานานปอทจับได้แล้วปอ
อันนี้ไม่ได้ตามข่าว แล้วตอนนี้ถูกดำเนินคดีเรียบร้อย
ถูกต้องค่ะ จับได้แล้ว
ลองจับ คนนี้หน่อยอยากเห็นผมว่าเชื่อว่าคนอีสานหลายคนรอ ฝนลงเล็บรองเท้า <laughs> เล็บเท้ารอแล้ว
ฝนเล็บเท้าเลยเหรอ
ฝนเล็บเท้าเดี๋ยวเล็บเกี่ยวไงก็คือเอานุ่มๆพอ
โอ้ยแต่ว่าคือจริงๆตรงเนี้ยแพทว่าอยากจะให้ออกมาขอโทษหรือออกมา พูดคุยกันน่ะ ซึ่งเรื่องดำเนินคดีเราไม่รู้ว่ามันจะไปหนักแค่ไหนแต่ตอนนี้คนเขาก็งง
เขาบอกว่ามันจะมีฐานพรบคอมพิวเตอร์ไงก็อาจจะมีประเด็น เรื่องแรกก็คือผิดฐานหมิ่นประมาทอันนี้น่าจะ 20,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน2 ปี
อะไรอย่างนั้น
อะไรอย่างนี้
ทำไมเก่งหรอ
เก่งไหม เก่งไหมกลัวโดนฟ้องไปศึกษาไว้ก่อน
เผ็ดมัน UNCUT